จะอยู่ประเทศไหนนะคะเพื่อนๆมันดีทุกประเทศเลยนะคะเพราะว่า มันอยู่ที่เราเลือกนะคะเราเป็นตัวเลือกนะคะว่าเราจะอยู่ประเทศไหนนะคะ เพราะว่า ทางยุโรปเนี่ยเดินทางไปทางแอฟริกาเนี่ยคะใช้เวลาเดินทางแค่เท่าไหร่ เออจากขั้วโลกเหนือไปแอฟริกาก็ แอฟริกาเหนือเนาะก็ใช้เวลาแค่ประมาณ เดี๋ยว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  เอ่อเจ็ดชั่วโมงเจ็ดเจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะคะชั่วโมงบินนะคะเจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะคะเพื่อนๆมันไม่ได้ใช้เวลามากมายในการชั่วโมงบินเลยนะคะแล้วก็ประเทศไหนก็ได้นะคะ ประเทศไหนที่มีน้ำทะเลมี ระบบการเมืองที่ดีนะคะ มีน้ำทะเลมีภูเขามี national park นะมี mountains มี solar sun มี sun เออพระอาทิตย์เออนะคะพูดภาษาอังกฤษปนภาษาไทย <laughs> นะคะก็ประเทศไหนมันดีทุกประเทศนะคะขอให้มี national park นะคะแล้วก็มี ทะเลมีแสงพระอาทิตย์ที่แบบนะเอออย่างแอฟริกาเนี่ย แอฟริกานี่น่าไปอยู่มากเลยนะคะน่าไปทำมาหากินนะคะน่าไปอยู่ไปทำมาหากินคนไทยนะคะที่แต่งงานกับชาวแอฟริกาเนี่ยฮะเราก็ไปทำมาหากินเปิดร้านอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นเขตเอ่อโมนาโกนะคะ โมโมร็อกโกเออโมนาโกมันประเทศอภิมหาเศรษฐีอยู่ทางฝรั่งเนาะเออจากประเทศเออจากฝั่งฝรั่งจากฝรั่งเศสเนี่ยหรือว่าสเปนฝรั่งเศสโปรตุเกสนะคะล่องเรือไปนะคะล่องเรือไปที่เอ่อฮอลแลนด์เงี้ยใช่ไหมอัมสเตอร์ดัมพวกเนี้ยล่องเรือนะคะล่องเรือไวกิ้งไปเงี้ยหลังเดนมาร์กเงี้ยล่องเรือไวกิ้งไปเขตเอ่อแอฟริกาเหนือนะคะ โอ้มันน่าอยู่ไง เออจำชื่อไม่ได้เออบริษัทนูสกินเคยเคยพาคนไปท่องเที่ยวที่นั่นนะคะบริษัทนูสกินจัดไปนะไปแต่ เอ่อ meeting conference แล้วก็ presentation ที่เขตเอ่อ North Africa West Africa นะคะก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะก็เพื่อนๆหลายคนที่เป็นคนไทยที่ได้ อ่าได้มีสิทธิ์นะตั๋วฟรีอะไรฟรีได้ไปท่องเที่ยวที่นั่นนะคะก็ พอมาดูสารคดีนะคะสารคดีกับ ซี เอ็น เอ็น BBC นะคะเขาก็ลงให้ดูนะคะทุกๆวันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ ซี เอ็น บี ซี นะคะแล้วก็เอ่อเอ่อเอ่อ ซี เอ็น เอ็น กับเอ่อเอ่อ BBC นะคะ โปรโมทในการลงทุน investment นะคะ investment ไปลงทุนนะทำมาหากินที่ในเขตแอฟริกานะคะ ประเทศแอฟริกาที่มีความปลอดภัยในเรื่องทางการเมืองนะคะ ความปลอดภัยความปลอดภัยสูงในเรื่องทางการเมืองสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปทำมาหากินไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะหลายๆประเทศเป็นประเทศที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็มีคนไทยมีสามีเป็นชาวแอฟริกันนะคะชาวแอฟริกันตอนนี้ไม่ใช่คนผิวดำนะคะกลายเป็นคนผิวแทนผิวสวยนะคะผิวพวกฝรั่งผิวขาวนะคะเข้าไปอยู่ในแอฟริกันเยอะนะคะแล้วก็แต่งงานกับ ชาวแอฟริกันผิวดำนะคะตอนนี้ประชาชนกลืนชาติแล้วกลืนสีกลืนชาตินะคะออกมาเป็นแบบผมหยิกตาสีฟ้าเงี้ยผิวสีแทนอย่างเงี้ยนะคะหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็อากาศก็ดีโคตรๆเลยนะคะเอ่อพี่คิมยังคิดจะไปลงทุนที่นั่นนะคะแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเพราะว่ามันอากาศมันดีนะคะอากาศเหมือนเมืองไทยบ้านเรานะคะแล้ว บางประเทศนะคะในเขตแอฟริกานะคะก็เป็นแผ่นดินที่ราคาไม่สูงนะคะราคาไม่สูงนะคะแล้วก็เราสามารถอยู่ได้แล้วก็เราสามารถทำธุรกิจทำฟาร์ม import export ทำอะไรก็ได้นะคะอ๋อประเทศที่มีระบบระบบการปกครองที่ปลอดภัยนะคะเออนั่นแหละโอเคเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาไลฟ์อีกทีนะคะจะอยู่ประเทศไหนอยู่อยู่ซีกโลกภายโลกไหนก็มันถ้ามีแสงแดดแสงพระอาทิตย์นะสบายโคตรๆมีน้ำทะเลมีน้ำมีภูเขามีทะเลนะคะโอ้ยมันสบายโคตรๆเลยนะ National Park อย่างเงี้ยนะโอเคเนาะแถวแอบแอฟริกานี่น่าอยู่มากเลยนะคะเพราะว่าคนผิวขาวทางยุโรปนี้ไปอยู่กันเยอะเลยนะคะไปตั้งรกรากไปทำมากินอยู่ที่นั่นนะคะเยอะเลยนะคะทุกวันนี้นะคะ นะโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปไลฟ์อีกครั้ง